ตัวเครื่อง อี เอส วัน นะครับ อันนี้คือตัวจริงๆ เป็นๆ หลายๆคนรอตัวนี้อยู่ อันนี้เราบินมาที่เกาหลีเพื่อมาดูตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวฟีเจอร์เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะลอง test ให้ดูนะครับ รีวิวให้ดู อ่ะ ตัวนี้ก็คือ Synesso อี เอส วัน นะครับ ที่ทุกคนรอแล้วก็มีถามเข้ามาในเพจกันเยอะมากๆนะครับ ก็ตอนนี้เรามาดูตัวจริงที่งานที่เกาหลี อ่า Cafe Show ที่เกาหลี ก็จะได้เห็นฟีเจอร์ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน ฟีเจอร์หลักๆของเขาที่เด่นๆเลยนะครับ มันคือเรื่องของ อ่า ความร้อนนะครับ ในแบรนด์อื่นๆยังไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ แต่ว่าทาง Synesso เนี่ยได้แก้ปัญหาเรื่องพวกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า ตัวนี้หน้าจอ หน้าจอนะครับ เห็นไหม โอเค หน้าจอก็จะเป็นจริงๆแล้วเขาออกแบบมาสำหรับ อ่า Home Use มากๆนะครับ อันดับแรกเลย Preset อ่า มันก็จะมี Preset ต่างๆของเขานะครับ มันก็จะเป็น Preset อ่า Preset อย่างเช่น Preset ตัวนี้ที่เซฟไว้แล้วนะครับ อ่า อันนี้คือ Preset Auto เลย ตั้งไว้ที่ สองร้อย ฟาเรนไฮต์ ถ้าเราจะแก้ไข Preset มันนะครับ นี่ Short Setting เรามาดูนะครับ อ่า จะเห็นว่ามันสามารถกำหนดอุณหภูมิได้เลยเห็นไหมครับ กำหนดอุณหภูมิแล้วสามารถที่จะ Extraction มันได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องรอว่ามันจะทำอุณหภูมิทันไหม ด้วยเทคโนโลยีใหม่ของเขานะครับ ด้วย ตัว ตัวเซ็นเซอร์ หรือตัวเทคโนโลยีใหม่ของเขาเนี่ย จริงๆแล้วเครื่องเนี้ย จริงๆแล้วเครื่องนี้นะครับ มันจะต้มน้ำไว้ที่อุณหภูมิค่อนข้างสูงล่วงหน้าเพื่อที่จะเอาน้ำร้อนเนี่ยมา mix กับน้ำเย็นในเครื่องทำให้ได้อุณหภูมิตามที่ต้องการนะครับ ตรงนี้ อ่า เราสามารถกำหนดความร้อนได้ เราสามารถกำหนดปริมาณเอาพุตได้ว่าต้องการกี่ มิลลิลิตร เห็นไหมครับ ซึ่งมันแม่นยำสูงมากนะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ระบบ เขาเรียกว่า volumetric นะครับ ดังนั้นน้ำที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะแม่นยำสูงมาก กำหนด หกสิบ มิลลิลิตร ก็คือได้ หกสิบ มิลลิลิตร เลย เรามาดูบรรทัดนี้ บรรทัดนี้ Pre-fusion เนี่ยครับ เราสามารถกำหนดว่า Pre-fusion time เนี่ย ต้องอตั้งไว้ได้ที่เท่าไหร่ ตั้งได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า sec อ่า อ่าหก sec หรือดูมันสามารถตั้งได้น่าจะเป็นนาทีเลยครับอ่าโดยปกติแล้ว Pre-fusion มันก็แล้วแต่กาแฟของโปรไฟล์ของกาแฟอ่าสมมติตั้งไว้ที่สาม sec แรงดันในตอน Pre-fusion อันนี้คือความพิเศษนะครับ เพราะว่า เอ็ม วี พี Hydra เนี่ย ตั้งแต่ละโปรไฟล์แต่ละแรงดันมันจะต้องไปเซตที่ Controller Box มัน แล้วอ่าไม่ไม่ใช่เซตที่ Controller Box ไอตัว Pre-fusion time เนี่ยเซตใน Controller Box ได้ แต่ไอตัว Pre-fusion แรงดัน Pre-fusion เนี่ย มันจะต้องไปปรับที่ตัว Hydra นะครับ แต่ตัวนี้โหสุดยอดมาก เราสามารถเลือกแรงดันของ Pre-fusion ได้ตั้งแต่ในหน้าจอเลยต่ำสุด สี่ บาร์ ก็แทบจะไม่มีแรงดันเลย ตั้งแต่ สี่ บาร์ถึง ห้า บาร์ หก บาร์ แรงดันน้อยมากๆอ่าอ่าทีนี้ตอน Fusion Infusion เห็นไหมครับ ตอนมันก็คือตอน Extraction นั่นแหละ เราก็สามารถกำหนดแรงดันได้อีก ซึ่งแต่ละโปรไฟล์ตั้งได้อิสระเลยนะครับทำให้โปรไฟล์นี้กำหนด ห้า บาร์ หรือจะตาม standard คือ เก้า บาร์ ก็ตั้งได้ เห็นไหมครับ โอ้สุดยอดมากทำ ramp down อ่า ramp down ramp down กี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ก็คือ ramp down เนี่ย มันจะเป็นช่วงสุดท้ายของการสกัดนะครับ ว่าสมมติตอนตั้งแต่ pre-fusion มาจนถึง infusion ใช้เวลาไปทั้งหมดแล้ว เก้าสิบ ถ้าเราตั้งตรงนี้เป็นเป็น เก้าสิบ มันหมายถึงว่าตั้งแต่ pre-fusion อ่า pre-fusion จนถึง infusion ก่อนหน้านี้คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไว้ทำ ramp down และเราสามารถเลือกแรงดันในการทำ ramp down ได้ด้วยโอ้สุดยอด นี่มันฟีเจอร์นี้มันต่างจาก เอ็ม วี พี Hydra นะ มันเรียกว่าเด่นกว่า เอ็ม วี พี Hydra ซะอีกอ่าหลังจาก setup เสร็จแล้วก็ทำการ save ได้ปกติเลยนะครับ หรือจะเป็นโหมด manual อ่าเราสามารถทำโหมด manual ได้นะครับ เช่นอ่าดูนะอ่า Pre-fusion หก วิปุ๊บ อ่า infusion ก็คือตอน extraction นะครับ จะมีเลขบาร์ขึ้น เห็นไหม อ่า extraction ที่ สิบห้า แล้วเราทำ ramp down ปุ๊บ ramp down ที่ เจ็ด บาร์ เราไปแก้ไขในตอนหลังได้นะครับ ก็คือเซฟเป็นโปรไฟล์แล้วไปแก้ไขได้ อ่าสมมติ extraction เสร็จแล้ว ปุ๊บ จบ อ่า เราสามารถเซฟได้ นะครับ อ่า สมมติเราเซฟปุ๊บ อ่า สมมตินะ อ่า เป็นแบบไหน อ่า สมมติ ไอคอนตัวนี้ อ่า มันก็จะเป็นโปรไฟล์ของเราเลย ดังนั้นทำไมเขาบอกว่าเครื่องนี้มันคือ ดูนี่ครับ ทำไมเครื่องนี้ เดี๋ยวโฟกัส อ่า ทำไมเครื่องนี้เขาถึงบอกว่าเป็น New Standard for Home Cafe คือมันไม่ใช่แค่ Home Cafe ปกติแล้วครับ มันคือระดับ Home Professional เลยนะครับ ตัวเนี้ยออกแบบมาเพื่อระดับ Home Professional รับรองว่าตัวนี้ออกวางตลาดเมื่อไหร่ ตีตลาดกระจายแน่นอนในระดับ Home Professional นะครับ โอเค อ่ะ แล้วยังมีอะไรอีก อ่า มาดู ยังมี อ่า Sleep Mode ก็คือ ให้เครื่องมันอยู่ใน Sleep Mode แล้วก็ยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีก ซึ่ง อันเนี้ยมันเป็นฟีเจอร์ย่อยก็ไม่ได้เด่นอะไร แต่ว่าหลักๆแล้วอ่ะ ก็อย่างที่รีวิวให้ดูนะครับ คือความสามารถมันเยอะมากๆ และตอนนี้ที่เอามาออกงานที่ Cafe Show นะครับ ก็จะมีสองสี ซึ่ง ถ้าวางแค่วางบนบาร์ก็เท่แล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Synesso Korea นะครับ ที่ที่อนุญาตให้เรามาทำการรีวิวตัวนี้นะครับ